ไปฮ่องกงครั้งแรกเป้าหมายคืองบไม่เกิน หมื่นห้าพัน จะทำได้ไหมเตรียมอะไรบ้างไปดูอย่างแรกคือตั๋วเครื่องบินครับในบินเป็นของฮ่องกงแอร์ไลน์นะครับบินแบบ full service สามารถที่จะโหลดกระเป๋าได้ด้วยนะ ยี่สิบสาม กิโลนะครับทั้งไปและกลับคือ สามพันสามร้อย บาทครับอย่างที่ สอง ก็คือเรื่องของอินเทอร์เน็ตไว้ดู map แปลภาษาสแกนนู่นนี่นั่นนะครับยังไงก็ต้องมีไว้ซึ่งในเรื่องกดซื้อ eSIM ผ่านแอป Klook นะครับเพราะมีโปรโมชั่นส่วนลดด้วยเนี่ยก็เลยซื้อผ่านแอป Klook นะเดี๋ยวนายมาสอนวิธีการกดอย่างแรกทุกคนก็ไปที่แอป Klook ครับเปิดมาหน้าแรกเราจะเห็นคำว่า eSIM ก็จิ้มเข้าไปที่ eSIM เลยครับจากนั้นพิมพ์ประเทศที่เราต้องการจะไปอย่างนี้ไปฮ่องกงก็พิมพ์เข้าไปเลยครับเข้ามาเสร็จปุ๊บเขาจะมีให้เราเลือกแพ็กเกจนะครับส่วนตัวในเลือกแบบ Unlimited ไปเลยคือเน็ตใช้ไม่อั้นตามระยะเวลาที่เราเลือกนะอันนี้ในเลือก สาม วันก็กด Book Now ไปเลยครับแล้วเราก็กรอกรายละเอียดผู้จองไฮไลท์มาอยู่ตรงนี้ครับทุกคนก่อนที่จะจ่ายเงินตอนนี้ทาง Klook เนี่ยเขามีโปรโมชั่น eSIM Net Unlimited สาม วันเพียง เก้าสิบเก้า บาทวิธีใช้คือทุกคนกรอกโค้ดนี้เลยครับ OnLive เก้าสิบเก้า แต่ว่าถ้าใครต้องการใช้มากกว่า สาม วันเนี่ยกรอกโค้ดนี้ได้เหมือนกันก็ได้รับส่วนลด ห้าสิบเปอร์เซ็นต์สูงสุด เก้าสิบเก้า บาท พอกรอกโค้ดส่วนลดแล้วก็สามารถชำระเงินได้เลยเขาก็จะมีรายละเอียดส่งไปที่ทางอีเมลนะครับก็สามารถดูตามนั้นได้เลย ต่อมาก็คือเรื่องของที่พักนะครับในไป สาม วัน สอง คืนจริงแล้วราคาเต็มอ่ะมันคือ เจ็ดพันสามร้อย บาท แต่ว่าได้ใช้ส่วนลดของทาง Klook นะครับก็ลดไป ห้าร้อย กว่าบาทค่าใช้จ่ายอยู่ที่ หกพันแปดร้อย บาท แต่ว่าในนอนกัน สาม คนก็หาร สาม นะครับตกคนละ สองพันสองร้อยเจ็ดสิบห้า บาทครับต่อมานะครับใครที่ไปฮ่องกงก็ต้องไปฮ่องกงดิสนีย์แลนด์เรากด สองแถมหนึ่ง ได้ก็เหลือ ห้าพันเก้าสิบ บาท ถ้าหาร สาม แล้วก็ตกคนละ หนึ่งพันหกร้อยเก้าสิบหก บาท อันนี้เป็นค่าใช้จ่ายเบื้องต้นที่จ่ายตังค์ไปแล้วนะครับก็ประมาณ เจ็ดพันสี่ร้อย กว่าบาท ตอนนี้ก็เหลือพวกค่ากินค่าเดินทาง คิดว่าไปครั้งนี้แล้วเบ็ดเสร็จน่าจะรวมกันไม่เกิน หมื่นห้าพัน อ่ะดังนั้นใครที่มีวันลาเหลือและตั้งใจที่จะไปเที่ยวแบบปลายปี อย่าลืมโหลดแอป Klook นะ ยิ่งใครที่ซื้อ eSIM เนี่ยตอนนี้เขามีโปรโมชั่นก็คือกรอกโค้ด OnLive เก้าสิบเก้า รับส่วนลดไปเลย eSIM Net Unlimited สาม วันเพียง เก้าสิบเก้า บาท หรือว่าถ้าใครไปมากกว่า สาม วันก็สามารถกรอกโค้ดนี้ได้เหมือนกันลด ห้าสิบเปอร์เซ็นต์สูงสุด เก้าสิบเก้า บาท ใครที่เคยไปแล้วเสียค่าเสียหายกันไปเท่าไหร่บ้างลองคอมเมนต์บอกกันได้นะครับ